กินเลยก็เอา
หนีไป เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
วางเลย
วางเลยเราหนีนะ
วางไปเลย
วางไว้เลย เราหนีนะ
หนี
หนีอยู่แล้ว
หนีไป
เออ
ไปต่อ
ไปต่อ
ไม่ให้ต่อ แล้วเอาที่
มึงไม่ให้ต่อตอนไหนวะ
จะให้ต่อได้ไง
ไม่รู้
ไม่ไม่ไม่เขาเขาต่ออยู่แล้วล่ะ
ไป
ต่อ ต่อเข้าไป
ต่อเข้าไป
มันมีอะไร
เข้าไป
มันมีอะไรก็เข้าเหมือน
เข้าไป
เดี๋ยวเราคิดก่อนพี่
กัน
ไม่ไม่ไปฝา
เผื่อมีอะไรดี
วางไว้ก่อน
เออ
ฮะ
วางไว้ก่อน
เออ
อย่าไปบอกเขา
อะไร
สงสารเขาเหรอ
วางไว้ก่อน
ยืดขึ้นมายืดขึ้นมา เฮ้ย
มึงจะไป
ไปอ่ะ
ยังต้มไม่ได้
ยึดไหน
ยืดขึ้นมาก่อน
ยืดขึ้นมาก่อน
อ้าวกูไปต้มมึงละ
เท่านี้เนี่ยมันหนี
เราต้ม
กู
ไม่ออก
สองเลยเฮ้ยเราได้สามแล้ว
ต้มมึงแน่มึงมา
สามตกนี่
เออ
สามตกนี่
อ้าว
ได้สามแล้ว
อ้าว
ปั๊บก่อน
ปั๊บเข้าให
อ้าวนี่แหละชนะนรงค์ทุก
้ ปั๊บเข้าให้
ปั๊บก็ให
โอ้
้
กินให้ดูกินให้ดู
โอ้ยโอ
เออ้เออตรงนี้
ย โอ้
สมคำล่ำลือ
ย สมคำล่ำลือครับคุณผู้ชม